พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ว่า สันเลขะปฏิบัติ หรือว่าสันเลขะธรรม แปลว่าธรรมขัดเกลากิเลส ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ เช่นอย่างธุดงควัตรอย่างนี้นะ วัดเกี่ยวกันกับ การอยู่การกิน วัดเกี่ยวกับการ เจริญพระกรรมฐาน อันนี้ พระศาสดาก็ทรงแสดง เป็นข้อวัดไว้ แต่ไม่ไม่ใช่เป็นวินัย ไม่ใช่เป็นข้อบังคับ แต่ทรงแสดงข้อปฏิบัติไว้ สำหรับผู้ที่